ขอขอบคุณ กอดกิ้งแก๊ส อาสากู้ภัย มูลนิธิประชานุกูล ราชบุรี ได้นำนมกล่องมาถวายที่หลุม ห้าหนึ่งสี่ ทำให้เกิดเหตุการณ์นมหยดติ๋งๆออกมา สักพักก็ล้มลงเองโดยที่ไม่มีลม คอหวยไม่พลาดที่จะนำเลขเด็ดหลุม ห้าหนึ่งสี่ ไปเสี่ยงโชค งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้
ลมเลยสักนิดนะครับ
ครับ
วันนั้นแดดร้อนเปรี้ยงเลย ถ้าบอกว่าจะล้มด้วยแรงลมเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ล้มแล้ว
ฟังเสียงคุณศิวกรครับ
เหมือนส่วนตัวเราก็มีความเชื่อไหมว่าไอ้กล่องนมที่มันล้มลงไปเนี่ยค่ะ มันเกิดจากอะไรยังไง
ความเชื่อเหรอพี่มันเป็นส่วนบุคคลนะครับแต่ในความคิดผมอะผมเชื่อเพราะว่าผมเห็นด้วยตาตัวเองครับเพราะว่าผมตั้งไว้สักพักนะครับมันก็ยังไม่มีไหลพี่กับท่ายอ่ะก็หยดพอหยดเสร็จปุ๊บก็ล้มเลยเหมือนเหมือนเด็กเขาแย่งกันนะครับ
ตอนช่วงเวลาที่กล่องนมล้มเนี่ยค่ะมีลมไหม
ไม่มีครับเอ๊ะอากาศแบบนี้เลยครับ
ไม่มีครับ แดดร้อนแค่นั้น
นิ่งแดดร้อนไม่มีลมไม่มีอะไรแดดร้อน
ครับ ไม่มีลมเลยสักนิดหนึ่ง
แต่ความรู้สึกเหมือนเด็กแย่งกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะผมยังพูดกับพี่เลยว่าไม่ต้องแย่งกันนะเอามาเพื่อคนละขวดคนละกล้องไม่ต้องแย่งกัน
เสื้อผ้าเสื้อผ้าอะไรมาให้หมดชุดแล้วใครจะเอาอะไรก็เลือกเอาเองพูด
ใช่ครับ
อืมจริงๆหลายคนก็สงสัยในหลายประเด็นด้วยกันนะคะอย่างไอ้เรื่องนมหยดอีกเหมือนกัน
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและรับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ